สวัสดีครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่ 07 นะพี่น้องลาวพัฒนาปู่ 07 วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 มาเบิ่งผลมื้อวันพุธกันก่อนพี่น้อง มื้อวันพุธเลขบนมันออกกัน 37 เลขล่างออก 10 เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ 07 นั่นเลขวิ่งเข่าตัวร่องเนาะพี่น้อง จับคู่กับว่าเข่าปู่ไปเน้น6คน6กับ7ไปเน้น6คน นะ เข่าตัวร่อง ปู่เน้น6ร่อง7มันเข่าตัวร่องคือ7เลขออก37ส่วนจับคู่กับบ่มี บ่เข่าเนาะพี่น้องก็มีแต่70 71 79แวงสัน บ่มี7337เนาะเลขวิ่งปูเขาอยู่พี่น้อง จับคู่บ่เขา ไม่แก้มือใหม่ไปแล้ว บนล่างวิ่งลูด 9กับ0ปูเน้นที่0 94 04 34 95 05
นมเปรี้ยวกินแล้วบ่
3 35
อิหยังก็
96 96 06 36 เก้าคู่นะพี่น้องเก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นเน้นติดศูนย์ เด่นที่ติดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้องแคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาปู่ 07 วันศุกร์มื้อแลงนี่ วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 เด่น 0 รอง 9 94 04 34 95 05 35 96 06 36 เด่นที่ 04 05 06 เน้นติด 0 พี่น้อง เน้นติด 0 เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา เป็นแค่แนวทางเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่านพี่น้อง นี่ลายมือของปู่ มีสัญลักษณ์ มีโลโก้ปู่ 07 พร้อม เอฟซีคนเก่าที่ติดตามรู้อยู่ดอก ลายมือปู่ 07 ตัวน้อยซ้ำนี่ล่ะ เอาตามนั้นครับผม มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักกะผ่าน อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ เลขปู่บ่ได้ปักหลักเด้ เอากราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม